พลโทสุริยะเอี่ยมสุโรแม่ทัพภาคที่ สาม และคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมการฝึกเป็นหน่วยกองพันประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของหน่วยกองพลทหารม้าที่หนึ่ง ณ บริเวณพื้นที่ฝึกทางยุทธวิธีกองพลทหารม้าที่หนึ่ง เขาแท่นช้าง อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีพลตรีสุภฤกษ์สถาพรผลผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่หนึ่งให้การต้อนรับ และนำรับฟังการบรรยายสรุปการดำเนินการฝึก และนำชมการฝึกดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริงสำหรับการฝึกในครั้งนี้เพื่อให้กำลังพลมีความคุ้นเคยและมีความชำนาญในการปฏิบัติการรบเป็นหน่วยกองพันตามสถานการณ์ทางยุทธวิธีต่างๆ ตลอดจนการบังคับบัญชาในสนาม และเพื่อปลูกฝังให้กำลังพลภายในหน่วยมีความรู้ความสามารถ เป็นการพัฒนาประสิทธิภาพของกำลังพล พัฒนารูปแบบและวิธีการฝึกของหน่วยอย่างเป็นรูปธรรมตลอดจนเพื่อพัฒนาขีดความสามารถและยกระดับมาตรฐานการฝึกเป็นหน่วยกองพันไปสู่การฝึกผสมเหล่าให้มีความประสานสอดคล้องอำนาจกำลังรบอย่างเหมาะสม และมุ่งไปสู่ความพร้อมรบในทุกด้าน รวมทั้งพัฒนาทักษะความเชี่ยวชาญการปฏิบัติตามหน้าที่ และความรับผิดชอบของกำลังพลทุกนายในหน่วยระดับกองพัน หน่วยประกอบกำลังให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างสมบูรณ์ ตามตำแหน่งหน้าที่และปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยที่เกี่ยวข้องได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สำคัญเพื่อเป็นแนวทางให้หน่วยต่างๆ โดยเฉพาะหน่วยที่จะเข้าปฏิบัติงานตามภารกิจที่ได้รับมอบ ได้จัดระบบการฝึกและการตรวจสอบของหน่วยได้อย่างเหมาะสม พร้อมทั้งมีการประสานสอดคล้องอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้เห็นสภาพของสถานการณ์ทางยุทธวิธีในรูปแบบต่างๆ ที่อาจต้องเผชิญในการปฏิบัติตามสภาพที่ใกล้เคียงความจริงมากที่สุด และเพื่อให้หน่วยมีความคุ้นเคยกับการแก้ปัญหาต่างๆ ที่อาจจะต้องเผชิญในเวลาปฏิบัติการจริง ให้หน่วยรู้จักประสานงานในหน้าที่ของฝ่ายอำนวยการต่างๆ และในหน้าที่ของผู้บังคับหน่วยกับหน่วยเหนือ หน่วยข้างเคียง และหน่วยที่สนับสนุน รู้จักปฏิบัติงานร่วมกันระหว่างเหล่าเพื่อให้เกิดทักษะในด้านการประสานงาน ความคุ้นเคย ความเข้าใจในภารกิจซึ่งกันและกัน จนบังเกิดความแน่นแฟ้นและความเคยชินตั้งแต่ยามปกติ